รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1
นายอนุวัฒน์ อามีเราะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลุมพอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการจัดเก็บข้อมูลประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ 1. นางสาวสินีนาฏอารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ 2. นางสาวอมรรัตน์นาคทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองหิน 3. นายพลพัฒน์ธีรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบากัน 4. นางสาวกองแก้วทองวิเชียร ศึกษานิเทศ ตอนที่ 1 ด้านความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมตามภารกิจหลักของสถานศึกษา ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนมีพัฒนาการศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ กระบวนการที่ถูกต้อง ภายใต้ความร่วมมือทุกภาคส่วน มาร่วมพัฒนาการศึกษา 90%1.2 การจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งผลให้มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น และการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร90% 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้ครูมีพัฒนาการการออกแบบการเรียนรู้ มีสื่อแหล่งเรียนรู้ วัดและประเมินผลนำไปปรับปรุงพัฒนา90% 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรกำหนด โดยทุกห้องเรียนมีสื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล อาทิเช่น เครื่องฉายภาพสามมิติ โปรเจคเตอร์ โทรทัศน์ โน้ตบุ๊ก กล้องวงจรปิด ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายที่ครอบคลุมทั้งโรงเรียน 1.5 การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู แก้ไขปัญหาโดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ส่งผลให้ครูมีการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนรู้ร้อยละ 90 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการให้การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีร้อยละ 90 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนส่งผลให้แผนงาน โครงการ กิจกรรม งานกิจการนักเรียนมีคุณภาพ ประสบความสำเร็จร้อยละ 90 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยเน้นความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ จัดทำคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน ภายใต้รูปแบบนวัตกรรมการบริหารหลุมพอโมเดล มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับกลยุทธ์ แผนพัฒนาการศึกษา มีการนำไปปฏิบัติได้จริง บรรลุตามเป้าหมายร้อยละ 90 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ภายใต้รูปแบบนวัตกรรมการบริหารหลุมพอโมเดล เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนร้อยละ 90 4. ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่ายสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กิจกรรมกีฬาอำเภออ่าวลึก อ่าวลึกเกม กิจกรรมแดประเทศไทย กิจกรรมระดมทุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา กิจกรรมเมาลิด วันอีด 4.2 การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น สอดคล้องกับวิถีชีวิตและศาสนาที่นับถือ 5. ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการอบรมและร่วมประชุมในรูปแบบที่หลากหลายไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี 5.2 การนำความรู้ทักษะนวัตกรรม ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีส่วนร่วมเป็นคณะการทำงานในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับอำเภอ ระดับเครือข่าย และระดับสถานศึกษา มากกว่า 4 ครั้งในรอบ 6 เดือน ส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียน ครู สถานศึกษา มีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 2. การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวินัยและการรักษาวินัย ส่งผลให้ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยหรือผิดจรรยาบรรณทางวิชาชีพ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน